สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เดชาวิมลชัยจิต แพทย์อายุรกรรมทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาล kasemrad รามคำแหงนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องประโยชน์ของการส่องกล้องในทางเดินอาหาร การส่องกล้องในทางเดินอาหารหลักๆเนี่ยเราก็ตรวจสองทางก็คือส่องกล้องด้านบนคือดูเรื่องของหลอดอาหารกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยก็ดูตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายจนไปถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้น แล้วก็อาจจะลึกเข้าไปถึงลำไส้เล็กส่วนปลายได้นะครับ สำหรับประโยชน์ของการส่องกล้องกระเพาะอาหารเนี่ยก็ มีมากมายหลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือเรื่องการวินิจฉัยหาสาเหตุของโรคนะครับสองก็คือเรื่องของการตัดชิ้นเนื้อไปวินิจฉัยสามก็คือเรื่องของการรักษานะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราส่องกล้องไปแล้วเราเจอติ่งเนื้อเจอแผลเราก็สามารถให้การรักษาโดยผ่านการส่องกล้องได้เลยนะครับ สำหรับข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องนั้นก็คือ ในทางเดินอาหารส่วนต้นคือกระเพาะอาหาร คือหนึ่งคือกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า สี่สิบห้า ปีขึ้นไป และมีอาการปวดท้องโดยหาสาเหตุไม่ได้นะครับ สอง มีอาการคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลา สาม มีน้ำหนักลดโดยหาสาเหตุไม่ได้ และสี่ก็คือมีการขับถ่ายที่ผิดปกตินะครับสำหรับการภาวะข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ส่วนปลายก็คือเรื่องของการถ่ายที่ผิดปกติ เช่น มีท้องผูกสลับท้องเสีย มีถ่ายเป็นเลือดนะครับ หรือว่ามีประวัติมะเร็งในครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นข้อบ่งชี้ในการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เบื้องต้นนะครับ